สวัสดีครับผมจากบริษัท Itokin นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง Bolt Tension Meter นะครับเป็นเครื่องทดสอบตัวน็อตนั่นเองนะครับที่สามารถวัดค่า E long วัดโหลดค่า stress strain ได้นะครับก็อันนี้เป็นแบรนด์อเมริกานะครับผมตัวเครื่องนะครับในเซ็ตก็จะประกอบไปด้วย1นะครับตัวเครื่องนะครับผม2สายโคมนะครับ เจลนะครับสำหรับเครื่องอัลตราโซนิกนะครับผมสาย USB คู่มือนะครับใบ Certificate นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น option เสริมนะครับที่ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะไม่ได้มากับตัวเครื่องก็คือ master สำหรับ calibrate นะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัว3นิ้ว6นิ้วนะครับผมลูกค้าที่ลูกค้าสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาลองเปิดตัวเครื่องกันดูนะครับตัวเครื่องนะครับเป็นเครื่อง นี้เป็นตัวเครื่องเล็กค่อนข้างพกพาง่ายนะครับ ตัวเครื่องแข็งแรงนะครับผม ก็สายโคมนี้นะครับเล็กสามารถ เปลี่ยนได้นะครับสามารถเลือกสายโคมที่จะเอาไปวัดกับตัวน็อตได้นะครับผมก็สเปคของตัวเครื่องสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.itokin นะครับตัวนี้เป็นโมเดล TI Minimax นะครับผมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ Itokin 2000 ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองเปิดใช้งานตัวเครื่องให้ดูนะครับผมก็มีปุ่ม on off นะครับ ตัวปุ่มนี้ค่อนข้างแสดงชัดเจนนะครับกดเปิดนะครับ หน้าจอ LED ชัดเจนสว่างสดใสนะครับตัวนี้สามารถดู A scan ได้นะครับผมวัดแบบดิจิตนะครับวัดเป็นแบบตัวเลขแล้วก็สามารถ วัด A scan แบบกราฟได้นะครับผม ก็อันนี้ก็คือการปรับค่าต่างๆของการดูกราฟนะครับกดเข้ามาที่ปุ่มเมนูนะครับเมนูแรกเป็นเมนู Calibrate นะครับมีให้เลือกหลายฟังก์ชันนะครับก็เป็น Zero Calibrate นะครับ Zero Auto หรือจะ Calibrate เองก็ได้นะครับแต่ลูกค้าต้องมีตัว นี่ครับ master นะครับผมแต่ว่าโดยปกติทางอเมริกาเนี่ยเขาจะ calibrate มาให้เราอยู่แล้วนะครับลูกค้าสามารถใช้วัดงานได้เลยนะครับเมนูต่อไปนะครับ Material นะครับผมก็สามารถเลือกหน่วยได้นะครับเป็นมิลลิเมตรเป็นนิ้วนะครับผม Type นี่ก็คือสามารถวัดเหล็กวัดอลูมิเนียมวัดอะไรต่างๆได้นะครับ Velocity ค่าความถี่นะครับผม เมนูต่อไปนะครับก็เป็น อันนี้ไม่เห็นนะเมื่อกี้ ผมก็เป็น เมนูต่อไปนะครับ ก็เป็นโหมดการวัดนะครับ อันนี้ก็จะดูค่า stress strain นะ อันนี้ดูค่า stress นะครับ ดูค่า strain ดูเวลานะครับ ดูค่า e long หรือดูค่าโหลดนะครับผมต่การวัดนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็ view นะครับ ก็คือดูพวก Data นะครับผม เซตหน้าจอนะครับผม อันนี้เป็นการเซตการดูกราฟของโหมด A scan นะครับ ตัว view ตัวแรกนะครับผม เมนูต่อไปนะครับผม ที่เมนูหลักๆแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็คือ Setup Option นะครับ คือเซตค่าพวกต่างๆของตัวเครื่องนะครับผมก็ เข้ามีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันมากมายนะครับผมก็ ตอบเราไปดูหน้าวัดกันนะครับ ผม ก็เมนูนะครับ มีหลายเมนูฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยสอบถามเข้ามาทางบริษัทได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปก็ไปดูหน้าเมนูการวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง วัดค่า e long กันนะครับผม เป็นค่า e long นะครับผม ก็พอเลือกแล้วก็กดไปหน้า measure หน้าวัดได้เลยนะครับผม ก็เป็นการวัดแบบคร่าวๆนะครับผมอันนี้มุมอันแรกเลยนะครับ ที่หน้าจอนะครับ มุมซ้ายบนสุดนะครับ เป็นสัญญาณนะครับ ถ้าเราเอาโผไปแตะกับชิ้นเล็กชิ้นงานแล้วเนี่ย สัญญาณจะขึ้นนะครับ ถ้าเราแตะดีสัญญาณจะขึ้นเต็มนะครับ ผม ตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมินะเป็นบอกเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ อันนี้ก็เป็นค่า ที่เราวัดนะครับ ผม ต่อไปนะครับก่อนที่เราจะวัดเนี่ยค่า e long สมมุตินะครับ เราวัด e long เนี่ยเราก็ต้องมา guideline ให้ตัวเครื่องก่อนนะครับ ว่าเราจะวัด e long ขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมเพื่อ ก่อนที่เราจะไปวัดน็อตหรือโบลต์ของเราเนี่ยครับ เราต้องรู้ความยาวมาตรฐานของตัวโบลต์ของเราก่อนนะครับ ว่าความยาวเท่าไหร่เพื่อที่จะเป็น guideline ให้ตัวเครื่องนะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผม ก็ เข้าไปที่หน้าวัดนะครับ อันนี้เป็นตัวตั้ง guideline ของความไอ้นี่นะครับอัน ของโบลต์ที่ผมจะไปวัดนะครับ ของโนโบลต์ผมเป็นประมาณ6นิ้วนะครับ ผมก็จะปรับให้เป็น6นะครับ พอได้แล้วกดโอเคนะครับผม แล้วก็ไปหน้าที่วัดนะครับผมก่อนอันดับแรกนะครับ ที่เราทาเจลลงไปบน น็อตที่เราจะวัดนะครับ ผมแตะลงไปนิดนึงนะครับ วางโผล่ก็ วางโผล่ไปนะครับ นะครับพอ โผล่เป็นแม่เหล็กนะครับ เราวางไป นะครับ เนี่ย อันดับแรกนะครับต้องเสถียรนะครับ วางโผบต้องเสถียรนะครับ ให้โผบอยู่เราจับไว้ก็ได้ครับ ครับ ตัวเครื่องก็จะอ่านนะครับ ดูจากสัญญาณนะครับผม ว่าสัญญาณเต็มไม่เต็มเนี่ยถ้าเต็มเนี่ยครับตัวเลขจะแม่นนะครับ อันนี้ก็คือค่า E long ที่มันวัดออกมาได้นะครับ 6.00 นะครับผม
นะฮะ อันนี้คือค่าที่ตัวเครื่องอ่านออกมานะครับผม
ครับผมวันนี้ก็เวลาเราวัดแล้วเนี่ยนะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้เราก็จะสามารถเปลี่ยน โหมดดูกราฟได้นะครับ ส่วนความยาวก็จะไปขึ้นด้านบนตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นตัว status ของสัญญาณ ถ้าสัญญาณมันมาไม่เต็มนะครับ มันจะ ขีดมันจะน้อยลง ก็คือสัญญาณจะไม่เสถียร ถ้ากรณีที่สัญญาณเสถียรแล้วก็จะมีไฟสีเขียวขึ้น สัญญาณก็จะเต็ม แบบนี้นะครับ <coughs> อันนี้เป็นหน้าสามารถบันทึก ถ้าเราจะบันทึกค่าเราก็กด enter นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นเคลียร์ลบค่า เราออกมาดูหน้าหลักนะครับ อันนี้คือหน้าหลักที่เราวัดกัน เวลาเราวัดถ้าเราอยากให้มันแม่นขึ้น เราก็ใช้ฟังก์ชันที่เป็น auto set ก็ได้กดนะครับ แล้วก็รอสักพักนึง ให้เครื่องนิ่งไฟสีเขียวก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ตัว <coughs> master ตัวนี้นะครับ มีความยาวอยู่ที่ 6.002 นิ้วนะครับผมก็วัดออกมาได้ ตรงมากเลยนะครับ ก็ในส่วนหลักๆก็ฟังก์ชันพวกนี้ก็เรามีไว้ปรับ ตัว เวลาเราจะดูกราฟนะครับ เวลาเราปรับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กราฟจะเปลี่ยนไป ความละเอียดของกราฟจะเปลี่ยนไปแต่ละ ฟังก์ชันที่เราจะดูนะครับ เราสามารถดูกราฟได้ละเอียดขึ้นนะครับ เราสามารถปรับได้ นะครับ แต่ละตัวส่วนตัวนี้เป็น guideline ความยาวนะครับ นี่นะครับ เราย่อขนาดปรับขนาดกราฟให้เหมาะสมตามที่เราต้องการจะดูได้นะครับ ถ้า เราพอใจแล้วเราก็เข้ามาที่เมนูเพื่อที่จะเซฟนะครับผม นี่เป็นเมนูที่เราไว้เซฟนั่นเองนะครับ ก็เก็บค่าไว้ดูได้ นะครับ ก็หลักๆก็วิธีการใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็แสดงตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างในการวัด E-long นะครับ ซึ่งก็คือความยาวของ โบลต์ของเรานั่นเองนะครับ ก็ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Ultrasonic Bolt Tension Meter นะครับเป็นตัวโมเดล Minimax นะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ www.itokin2000.com นะครับ หรือว่าสายด่วน 0887777277 นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวตัวเครื่อง Minimax นะครับ ตัวนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ ขอบคุณครับ